ซื้อเลขนำญาติเขาเจ้าฝากซื้อให้
ค่ะ
คิดว่าคิดว่าสิบ่ได้แล้วล่ะแต่แม่ก็ซื้อแค่ตัวละสามสิบจังซี่นะ
ค่ะ
ได้ได้หกสามสามไอ้สามสิบบาทก็เขาก็หักค่าเลขที่ของเก่าค้างเขาไว้นะแม่พอ
อืม
โดนล่ะแม่
ค่ะ โอ
อืมแล้วแม่ก็ซื้อไปตรวจลอตเตอรี่มาตรวจเบิ่งอีก
้ ค่ะ
ไอ้เอ้าถูกลอตเตอรี่เลขหนาพ่อเอ้ยแม่บ่คิดว่าสิถูก
โอ้ค่ะ
เพราะว่าบ่ถูกยากเสียมันโดนคักแล้วแม่
โอ้ ดีใจนำเนาะแม่เนาะตื้นตันใจเนาะแม่เนาะ
จ้าจ้าจ้า ก็ก็อืม
อืมๆ
แล้วก็แม่ก็ไอ้โทรไปจองไว้แต่ว่าบ่ทันมีปัจจัยดอกไอ้จองต่อเงินต่อทองไว้เนาะ
ค่ะ
พอดีตรวจลอตเตอรี่ถูกโอ้ก็ได้โชคจะเป็นปีหลาย
ค่ะ โอ
แม่ดี้ใจคักจังว่า
ค่ะค่ะ ให้ว่าติดหนี้ข้ามปีแล้วจนบ่มีเงินจ่ายค่าเลขจนเขาเจ้าหักเอานะพุ่นเนาะแม่เนาะ
จ้าจ้าจ้าแต่แต่แต่ว่าญาติเขาเป็นผู้ออกให้แต่ว่าเขาใจดี
เออ โอ
เขาออกให้แทนเป็นเป็นเป็นลูกพี่ลูกน้องกันนี่ละเขาออกให้แทน
้ ค่ะค่ะ โอ้ โอ้จะแม่นเอ่อก็
เออแล้วแม่ก็เลยว่าขอซื้อได้บ่หาได้ค่าเลขคืนจังซี่นะ
โอ้ ไปขอเขาเจ้าเนาะแม่เนาะ
ฮะ เออ
แล้วก่อนแม่สิซื้อเลขตัวนี้นี่แม่ได้น้องแมวก็หยังก็ไปฮื้อแม่ฮื้อ
ค่ะ ไอ้ข้าวสารนะเพิ่งเพิ่งสิมาฮอดเนาะเพราะว่าพรส่งส่งบ่ครบนะ
โอ้ โอ้โอ้
เพราะว่า
โอ้ ค่ะค่ะค่ะ
เออก็ส่งข้าวสารมาทีหลังแต่แต่ว่าไอ้
อ๋อ แต่ว่าน้องแมวได้ไปก่อน
น้องแมวน่ะยังยังบ่ทันมาดอกแต่ว่าแต่ว่าโอนเงินไปแล้วแม่ก็เลยย้กมือขอ
โอ้ โอ ค่ะ อันขอว่าจั่งใดแหน่ก็แม่เว้าสู่ฟังแหน่เพราะเอเทื่อ เอฟ ซี เพิ่นลูกสิได้แนะนำ เอฟ ซี นำแหน่ว่าการขอการอธิษฐาน
อืมก็ ขอนะเพิ่งบุญไอ้บารมีแม่ชีเพิ่นนำให้ได้โชคให้ได้หมาน
อืม ค่ะ
แม่ได้เท่าใดก็เอาเพราะว่าแม่ก็บ่เคยซื้อแบบหลายๆจักเที่ยดอกเคยซื้อเทื่อละสามสิบบาทจังซี่นะพร
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยก็บ่คิดว่าสิได้ดอกก็เกือบสิบ่ายสามแล้วเด้น่ะญาติเขาโทรมาบอกว่าเออสิซื้อตัวใดแน่
โอ
เพราะว่าเขาเขาติดต่อคนคนที่ซื้อไอ้ที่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 เขาไอ้รับซื้อน่ะบ่ได้จังซี่นะพร
้ ค่ะ ค่ะ
เขาติดต่อบ่ได้เกือบสิบ่ายสามแล้วเขาติดต่อได้เขาก็เลยรีบโทรมาบอก
ค่ะ
แม่ก็ว่าคือสิคือสิบ่ได้ล่ะเขาอาจสิบ่รับแล้วจังซี่นะ
ค่ะ
บัดนี้ก็เลยมื้อหลังมาก็โทรไปถามว่าไอ้ซื้อได้อยู่ว่าซั่น
ค่ะ
ก็ก็เลยถามเขาว่าพ่อค้าเลขบ่เขาบอกเหลืออยู่เขาบอกว่าจังซี่เพราะว่ามันสองงวดเนาะแล้วก็สามกับงวดเขาซื้อใหม่จังซี่นะ
โอ้ ค่ะ ค่ะ
ก็คิดว่าสิบ่พอพุ่นละสามสิบบาทเขาก็เลยบอกว่าเหลืออยู่
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
พอมาตรวจลอตเตอรี่โอ้ยดีใจหลายพรเอ้ย
ค่ะ
บ่บ่ได้บ่ได้เบิ่งลอตเตอรี่นะว่าเจ้าของอะถูกเลขไอ้นะ
ค่ะ
เพราะว่าเพราะว่าหัวจังตรวจเบิ่งนะ
ค่ะ
ไปซื้อไปซื้อหัวจังใดไปตรวจมาสิก็เลยตรวจเบิ่งเอ้าถูกเลขนะโอ้ยใจมันดีใจคักยังวะ
ค่ะ โอ้ สาธุบุญนำแม่ สาธุสม
จ้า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 
อ่า สมเฮ็ดบุญนำแม่ชีก็ค่อยกลับไปหนุนไปสู้เนาะแม่เนาะที่บูชาวัตถุมงคลมานี่ก็
จ้าจ้าจ้า ก็ยกมือไอ้ไหว้แม่ชีเพิ่นซุมื้อนั่นละเพราะว่าเบิ่งเบิ่งทุกคลิปนะจ้ะ
อ่า ค่ะ ค่ะแม่
เบิ่งพรทุกคลิป
ค่ะ ขอบคุณหลายๆแม่ ขอบคุณหลายๆค่ะ
จ้าจ้า
เอางวดนี้ก็ให้เฮงให้ปังเนาะแม่เนาะ
จ้าจ้า เอาเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าโอนก็สิโทรไปบอกอีกทีหนึ่งเด้อจ้ะ
ค่ะ บัดนี้เอาต่อเงินต่อทองเนาะแม่เนาะ
จ้าจ้าจ้าบัดนี้เอาต่อเงินต่อทองเพื่อสิให้ลูกลูกชายเพิ่นไปใส่กระเป๋าไว้จังซี่นะหาเพิ่นคุยการคุยงานจังซี่ไอ้งานเพิ่นนั่นล่ะต้องคุยกับลูกค้าอิหยังซี่นะ
ค่ะงวดนี้ ค่ะแม่ บัดนี้ก็
อืมฮะ
สำหรับเลขสามตัวอย่าลืมเก้าศูนย์หกเด้อแม่เด้อ
อืม จ้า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 
ค่ะ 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 เก้าศูนย์หกแล้วก็ศูนย์หกแล้วก็
จ้าจ้าจ้า
อ่า แล้วก็เจ็ดหนึ่งหั่นละแม่ค่ะ อันแนวเพิ่นมักหั่นละค่ะ
จ้าจ้า
เอาบัดนี้ก็จังใดก็งวดนี้ก็ขอให้คุณแม่โชคดีทุกอย่างสุขภาพแข็งแรงเด้อแม่เด้อค่ะ
สาธุสาธุจ้าสาธุจ้าสาธุบุญจะได้ร่วมบุญจ้า
ค่ะ ให้ได้หลายกว่าเก่าพุ่นเด้องวดนี้ให้มันเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บเหลือทานโลดแม่
จ้าจ้าสาธุสาธุจ้า
เหลือไว้สร้างบารมีต่อไปค้ำชูศาสนาเนาะแม่เนาะค่ะ
จ้าจ้าจ้า จ้า
ค่ะ สาธุแม่สาธุค่ะ
สาธุสาธุจ้า
ค่ะ พี่น้องป้องปายคะด้วยอานุภาพเนาะค่ะ วัตถุมงคลเนาะค่ะ มันสิขึ้นอยู่กับความเชื่อความศรัทธานี่แหละค่ะ พี่น้องคะศรัทธาเกินร้อยได้เกินร้อยศรัทธาเกินล้านได้เกินล้านค่ะ พี่น้องคะนี่ก็บ่ได้ให้งมงายเนาะค่ะ พี่น้องเนาะความเชื่อความศรัทธาแต่ละบุคคลเนาะค่ะ อันนี้สำหรับคุณแม่เนาะค่ะ ประสบกับตัวเองเนาะค่ะ แล้วก็เชื่อมั่นในตัวแม่ชีถอดจิตเฮาก็ประสบความสำเร็จจังซี่ล่ะค่ะ พี่น้องบัดนี้แอดสิพาไปฟังแม่เพิ่นเพราะมื้อนี้แม่ฝันดีคักค่ะ พี่น้องคะค่ะ พี่น้องเนาะค่ะ ได้ข่าวว่าแม่ชีถอดจิตเฮาฝันดีเป็นตาหน่ายพี่น้องเอ้ยค่ะสำหรับ เอฟ ซี แฟนช่องเนาะค่ะที่บูชาวัตถุมงคลไปโทรมาบอกแอดตั้งแต่เมื่อคืนนี่ค่ะ พี่น้องค่ะว่าโอ้ยเจมันเรื่องบ่คาดคิดนี่เกิดขึ้นกับครอบครัวเขาเจ้าหลายๆอย่างเนาะค่ะมีแต่แนวดีๆ มาตุ่มมาโฮมค่ะพี่น้องค่ะบัดนี้มาโอ้ยเศร้าๆหนาวๆจังซี่โอ้คือได้หมวกงามซะเนาะอีแม่ข่อยสาธุค่ะแม่จ๋าสาธุ
สาธุลูก
โอ้อันนี้
มีแต่หมวกก็มีแต่ เอฟ ซี ส่งมาให้ลูก
โอ้ เอฟ ซี ส่งมาให้โอ้สาธุเนาะแม่เนาะโอ้
จ้า เสื้อกันหนาวผ้าห่มผ้าแพรหมู่นั้นมีแต่เอฟซี
อืม
ส่งมาให้เบิด
ค่ะโอ้สาธุสาธุเนาะแม่เนาะ
เออกำลังสิออกไปอันทำงาน
โอ้กำลังสิออกไปทำงานแล้วติโอ้
จ้า ก่อไฟไว้
ก่อไฟเออต้มน้ำร้อนเนาะแม่เนาะเอ
ต้มน้ไว้จักหน่อยก็สินึ่งหมกแปบไว้กินกับแจ่วอีกสันกับแจ่ว
ยเออ เออนึ่งบักแปบเนาะแม่เนาะเออสันแบบอ่าง่ายๆเนาะแม่เรียบง่าย
จ้า จ้า บาจ้าแบบสมถะจ้า
อ่าโอ้คือได้เก้าอี้ วี ไอ พี คักแท้นั่นน่ะ โอ้
เก้าอี้สรรหาจัดสรรหาลูก
เออมีมีอันใดนั่งอันนั้นเนาะแม่เนาะ
จ้ามีอันใดก็ เราใส่อันนั้นไป
ค่ะอืมอ่าเก้าอี้ วี ไอ พี เนาะแม่เนาะ
จ้า
อืมโอ้มาตรฐานมาตรฐาน
อันแบบนี้ล่ะลูกมันจั่งบ่หัก
โอ้บ่หักกันบ่แม่
คันคันรุ่นนี้หักเนี่ย
ทน
บ่มีหม้องเว้าดอกคน <laughs> บ่มีหม้องเว้าสองร้อยโลขึ้นไปก็ยังบ่หักเลยนี่
<laughs> บ่มีบ่อนเว้าแล้วเนาะแม่เนาะ อือ บ่หักกันบ่แม่
จ้า
เอ้าเมื่อคืนนี่เป็นจั่งใดก็แม่ได้ข่าวว่าฝันดียังไงอันสายจวดจ๊าดไปหาลูกแต่เช้าๆ
จ้า
อืม
ฝันก็บ่เคยฝันจั่งใดพอแต่บวชเข้ามาบ่เคยบ่ว่าแม่บ่ว่าสิฝันจักเทื่อ
อืม เนาะ แม่นแม่นแม่น บ่เคยฝันจักเทื่อเลยเด้อพี่น้องแอดถามแม่เพิ่นนี่
บ่เคยฝัน ว่าว่าบ่เคยฝันก็ฝัน อั่นว่าปู่ใหญ่มาหาหั้นล่ะช่วงอั่นปิดวาจา
โอ้ๆๆมีเทื่อหนึ่งเนาะอ่าปิดวาจาอืม
จ้าช่วงปิดวาจาว่าปู่ใหญ่มาหาหั้นล่ะ
ค่ะอืม
จั่งใดจั่งฝัน
อืมเอ้า
คนบ่สันเนื้อเนาะ
อ่าคนปกตินี่บ่สันเนื้ออยู่แล้วเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะบ่สันเนื้อเพราะแม่เพิ่นบ่สันสัตว์ใหญ่ค่ะ
จ้าบ่สันอั่น บ่บ่สันเนื้อ
ค่ะ
จั่งใดจั่งฝันว่า อั่นได้จ้ำจุได้ซอยจุแต่สมัยเป็นโยมนั่นสันอยู่ลูก
อืม โอ้สมัยเป็นโยมสันอยู่
สสมัยเป็นโยมนั่นกินอยู่เนื้อนั่น
ค่ะ
มักหลายของของโปรดตัวนั้น
โอ้ของโปรดเลยเออ
จ้า กินซุมื้อก็ได้นะ
อาสมัยก่อนเนาะ
จ้า
สมัยยังบ่บวช
แม่น
ค่ะ
จั่งใดจั่งฝันว่าได้สันลาบเนื้อลาบเนื้อมีตั้งแต่เครื่องในสันกับลูกพรนี่ล่ะ
โอ้ยโอ๊ยไม่ผู้ขาสิได้โชคบ่นี่ล่ะ
สันกับลูกพร สันแล้ว
อืม
อั่นสามสิบกีบมันอันอันของมักนั่นล่ะสามสิบกีบมัน
ค่ะ
อัน ลูกหั่นเป็นชิ้นบักใหญ่บักใหญ่ว่าว่าว่าให้แม่ให้แม่สันว่าซั่น
อา ค่ะ
แม่ก็สันได้คำหนึ่งก็อิ่ม สันได้
อืม
สันได้ชิ้นหนึ่งก็อิ่ม
อืม
บัดนี้ก็เลยเอิ่มว่าม่วนนี่ซอยลาบว่าซั่น
ค่ะ
ซอยลาบลาบก็มีตั้งแต่เครื่องในลูก
อืม
ลาบใส่เพี้ยใส่อันบีขมๆนั่น
เออๆให้ว่าจัดหนักจัดเต็มเลยว่าเถาะไป
แม่มัก จ้า สันอิ่มแล้วก็ ยังเต็มคือเก่าอยู่
อืมให้ว่าฝันเท่าใดก็เอ๊ยกินกินฉันไปเท่าใดก็บ่เบิด
จ้าสัน
โอ้
กินบ่บกจกบ่ลงนี่ล่ะพ่อแม่เพิ่นว่า
ค่ะ อืม
บัดนี้นึกว่าฝันนั่นแม่ว่ามันเหลือแม่สิเอาไปสันเพลไปคั่วสันเพล
ค่ะ อือ
เอ้า เจ้าของบ่สันเนื้อสิเอาไปคั่วสันเพลแนวใดความคิดน่ะ
เออความคิดน่ะ
แม่น
เออ
ก็นั่นล่ะก็เลยอั่น ก็เลยอั่นหูเมื่อบัดนี้
โอ้
จ้ะ
ฮ้วยบ่แม่นมื้อวานนี้ที่ว่าอั่นแม่อั่นว่าอั่นก่อนสิขึ้นถ้ำหั้นเทพวิหกก่อนเราไหว้อั่นสมิงพรายเนาะปู่สมิงพรายหั้นแม่ว่า
จ้า แม่น ปู่สมิงพรายจ้ะ
อ่าเก้าอิหยังน้อ ที่ว่าลูกว่าแม่เอ๊ยขออั่นขออนุญาตบาดคำเอาเก้าศูนย์หกน่ะฮ้วยบ่แม่นเลขเข้าเต็มๆแล้วบ่
เก้าสิบเจ็ด
เก้าสิบเจ็ดเออ
เก้าสิบเจ็ดหรือเก้าสิบเอ็ดนี่ล่ะ
เออเอฟ
<laughs>
ซี ว่าคือบ่อั่นตีเป็นเก้าเจ็ดหนึ่งจั่งซี้แม่ก็เป็นไปได้เนาะแม่เนาะ
มันก็เป็นไปได้สิบเจ็ดกับเจ็ดหนึ่งมันก็ตัวเดียวกัน
ค่ะเนาะมันก็นั่นได้เนาะ
แม่น
หั้นล่ะค่ะพี่น้องคะก็ก่อนเราสิลงทุนเราก็ใช้วิจารณญาณอันนี้โหถือว่า รอบปีสองปีเลยเด้นี่แม่ที่ฝันแบบนี้ปกติบ่เคยฝันแบบนี้จักเทื่อมันเนาะแม่เนาะแทบสิว่าบ่ฝันเลยล่ะ
จ้าแม่น บ่แม่นว่าบ่แม่นว่าบ่เคยฝันแบบนี้บ่แทบบ่ฝันเลยลูก
ค่ะอืม
แม่นแทบบ่ฝันเลยพอแต่บวชเข้ามา
ค่ะ ค่ะ
จ้า
อืม ห่วย เอฟ ซี แฟนช่องสิบ่รวยยกช่องอยู่บ่งวดนี้เนาะ
คืออยู่เด้ลูก
คืออยู่แม่นบ่แม่
จ้า
อืม เอาเตรียมตัวรวยยกช่องเด้อค่ะพี่น้องฝันได้กินอิ่มกินเต็มกินเหลือกินล้นปานนี้มันสิไปไสเนาะแม่เนาะ
จ้า จ้า
หกโอ้ยบ่แม่นเว้าผิดก่อนเว้าใหม่ <laughs> กราบขอโทษขออภัยอันนี้เสริมนะคะพี่น้องอันนี้เสริม ผู้ใดมักก็จัดผู้ใดขัดก็ผ่านเพราะว่าเฮาเสนอไปนี่เฉพาะผู้มักเนาะแม่เนาะ
จ้า
ผู้บ่มักก็ให้ผ่านไปโลดค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าเฮาเอาให้ผู้มักเอาให้ เอฟ ซี เทวดานางฟ้าอ่าทั้งหมดทั้งมวลเนาะแม่เนาะ
เทิงได้ของใหม่เด้มื้อวานนี่
โอ้
ได้ของใหม่ เอฟ ซีอัน
โอ้ได้ของใหม่พร้อม
จ้า
ได้ของใหม่ได้ระฆังใหม่
เพิ่นก็สิดีใจว่าจักแหละผู้อันผลอยู่เทิงนั่น
ค่ะโอ
เทพบุตรเทพ้ดา
ค่ะได้ของได้ระฆังใหม่ก็ขอขอบบุญขอบคุณคุณพี่เพิ่นไปอีกเทื่อนึงเนาะแม่เนาะ
จ้า จ้าสาธ
แล้วเพิ่นก็ยังสิมาเป็นเจ้าภาพเศียรเจ้าภาพดวงตาซอยอีกเด้
ุ จ้าสาธุเพิ่นก็สิซอยจนแล้วเบิดทุกอย่างพุ่นล่ะลูก
ค่ะเดี๋ยวก็ตามมาเพิ่นว่า ค่ะโอสาธุเนาะ
จ้า
เพราะว่าเงินบูชาวัตถุมงคลนี่เด้อค่ะพี่น้องเด้อเฮาก็สิมาร่วมสมทบสร้างองค์ปู่องค์ย่าเนาะแม่เนาะ
จ้า
ถ้าองค์ปู่แล้วก็สิได้นำองค์ย่ามาหาเพิ่นเนาะค่ะไปยังมันต้องไปเป็นคู่เด้เนาะแม่เนาะ
จ้า จ้าเงินบูชาวัตถุมงคล
ค่ะ
กับทำบุญมากับแม่ชี
ค่ะ
เอาลงเอาสร้างองค์ปู่เบิด
ค่ะอืมส่วนที่สิอันใดก็ค่อยว่ากันเนาะเราปีใหม่ก็ยินดีต้อนรับ
จ้า จ้า จ้าม่วนใส่
เอฟ ซี แฟนช่องที่จับที่จองมาปีใหม่สิมากราบแม่ชีเนาะเดี๋ยววันนี้แอดสิขึ้นที่อยู่ให้นำเด้อค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวสิไปส่องที่อยู่ให้เนาะสำหรับผู้ที่สิเดินทางมาเด้อค่ะพี่น้องเด้อเดี๋ยวส่องที่อยู่ให้เนาะ
จ้า สาธุ จ้า จ้า
ถ้าตั้ง จี พี เอส เฮ้ยอายๆออกปากทวนๆเนาะพี่น้องมันหนาวอ่ะก็ขอบคุณเนาะเดี๋ยวเอ่อ เอฟ ซี แฟนช่องฝันดีคักป่านนี้เนาะค่ะพี่น้องได้กินอิ่มกินเต็มได้กินเหลือนี่จังได๋ก็โตนี่รวยยกช่องเลยค่ะพี่น้องค่ะตัวนี้รวยยกช่องเลยก็สิมีอ่าเก้าศูนย์หก เก้าเจ็ดหนึ่งเนาะแล้วก็เจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์ก็กันไว้นำเนาะเพื่อผิดพลาดประการใดมันก็สิบ่ให้บ่ให้มันออกปองขาดว่า <laughs> หรือว่าผู้ใดมักเน้นๆก็เอาเฉพาะที่แม่เฮาให้เจ็ดหนึ่งหกศูนย์เนาะถ้าผู้ใดตับเดียวเนาะ
จ้า
อย่าลืมว่าบ่กลับตับแตกเด้อพี่น้องเด้อเนาะแม่เนาะอะไรมันก็เป็นไปได้บางเทื่อมันสิบังบังผู้ที่คนบุญบ่ฮอดบ่ถึงเนาะแม่เนาะ
จ้า
ค่ะนี่ล่ะเอาให้จังใดก็อย่าให้เพิ่นบังได้ให้หยุมใส่น้ำกันแล้วเนาะแม่เนาะ
จ้า
เอาวันนี้ก็รบกวนเวลาแม่เพิ่นเนาะค่ะโอ้โต๊ะก็ วี ไอ พี ค่ะพี่น้องค่ะเตาก็ วี ไอ พี
มีแต่แนว วี ไอ พี
เอาสาธุสาธุแม่ค่ะค่ะสาธุ
สาธุลูกสาธุ ลูก
เอาวันนี้ก็อยากได้คำอวยพรปีใหม่อีกอยู่เด้ท่านได้ลืมเด้อคำอวยพรปีใหม่
สาธุลูก
อ่า
ปีใหม่แล้วให้แก้วรังมาโฮมขอให้คุณโยมทั้งหลายอยู่สบายหายห่อนอันว่าเงินคำแก้วให้ไหลมาคือน้ำแกงนี่เด้ออย่าได้บกแลแห้งให้เหลือล้นอ่างถุงเลยคุณโยมสาธ
สาธุุ ค่ะนี่แหละค่ะพี่น้องป้องไปค่ะสำหรับผู้ที่สิเดินทางมากราบแม่ชีไสยาปีใหม่ที่ได้จองวัตถุมงคลต่างๆนานาไว้เนาะค่ะพี่น้องเนาะแม่ชีเพิ่นก็สวดยัดสวดอัดสวดเต็มให้แล้วเด้อค่ะพี่น้องเด้อ แปดสิบเก้าหมู่ห้าบ้านหนองแคนตำบลสร้างนางขาวอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายค่ะพี่น้องค่ะจังใดกะ มากราบได้เนาะค่ะแม่ชีเพิ่นอยู่วัดเอ่ออยู่เอ่อสถานเนาะค่ะสถานปฏิบัติธรรมเนาะค่ะบ่แม่นว่าวัดว่าอารามเนาะค่ะพี่น้องเด้อเป็นร้านถ้ำย่อมย่อมของแม่ชีถอดจิตค่ะพี่น้องค่ะเดินทางมาได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะสำหรับองค์ปู่เฮาเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็ขออนุโมทนาบุญกับ เอฟ ซี แฟนช่องเนาะค่ะถึงคุณพี่เจ้าภาพใจดีเศรษฐีใจบุญทุกๆท่านเนาะค่ะที่ได้ร่วมอนุโมทนามาเนาะค่ะก็คาดว่าอีก สองสาม มื้อสร้างอาจจะเข้ามาติดเจ็ดแล้วก็ ดำเนินการต่อเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะจังใดก็คลิปนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี แฟนช่องเบิดเปิดเลอเนาะค่ะให้ โชคดีมีชัยรวยยกช่องไปน้ำกันนะคะพี่น้องค่ะขอให้โชคดีมีชัยมีเงินใส่ตลอดปีตลอดไปสุขภาพแข็งแรงทุกทุกท่านค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีจ้า